สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และวันนี้เราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นรถที่พิเศษกว่าที่ผมเคยรีวิวนะครับ แต่สำหรับว่าจะพิเศษแบบไหนพิเศษอย่างไรนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถและก็ชุดแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับ โอเคครับ ที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าคันนี้นะครับจะพิเศษกว่าคลิปที่ผมเคยรีวิวครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถของพี่เยานะครับลูกค้าแฟนคลับนะครับจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งผมจะเดินทางไปส่งมอบรถในวันพรุ่งนี้นะครับคันนี้นะครับพี่เยาได้ซื้อรถนะครับ เซอร์ไพรส์นะครับฉลองครบรอบแต่งงานให้สามีนั่นเองครับโดยที่เจ้าตัวนั้นไม่รู้เลยนะครับว่ารถคันนี้จะแต่งแล้วจะถูกใจสามีเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเจ้า Next-Gen Ford Ranger Wildtrak คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้างครับไปรับชมเลยครับสำหรับเจ้า Next-Gen Ford Ranger คันที่ผมนำมาแต่งในวันนี้นะครับเป็นเจ้า Next-Gen Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทครับและก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับ Bi-Turbo ครับให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Bi-Turbo ครับ เทอร์โบ 2 ตัวครับ ทำงานต่างกันในแต่ละความเร็วรถนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak ครับเขามาพร้อมกับสีที่มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกครับ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีเหลือง Luxy Yellow ครับ บวก 10,000 บาทครับ สีส้ม Sedona Orange ครับ บวก 10,000 บาท และสีดำคันที่จอดรออยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองครับโอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมชุดแต่งทีละรายการเลยนะครับ ว่าคันนี้พี่ยาวได้เลือกชุดแต่งอะไรบ้างครับ เราเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับพี่ยาวได้เลือกตกแต่งครับ แปลงโฉมชุดหน้าครับ เป็นชุดหน้าของเจ้า Raptor V6 โฉมปัจจุบันนั่นเองครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายการแรกกันก่อนเลยครับสำหรับกระจังด้านหน้านี้นะครับเป็นกระจังหน้าแท้ Raptor นะครับเราเบิกศูนย์ให้เลยนะครับ จะสังเกตว่ากระจังหน้าแท้ของเจ้าตัว Raptor เขานะครับเขาจะไม่ออกเป็นสีดำด้านหรือว่าดำเงานะครับเขาจะเป็นสีดำที่ออกหม่นๆแบบเป็นสีเทานั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะครับ แบบนี้เลยตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราสามารถย้ายกล้องนะครับจากเจ้า Next Gen Wildtrak ครับมาอยู่บนกระจังหน้าของเจ้า Raptor ได้เลยนะครับ จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ เราถัดลงมาครับในส่วนของกันชนครับกันชนด้านล่างนี้นะครับ เราใช้เป็นงาน custom นะครับ อันนี้เป็นงานฉีดนะครับ เป็นวัสดุนำเข้านะครับ จะสังเกตว่า ความคมนะครับของเส้นตัดต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสันนะครับ จะมีความลงตัวกับตัวรถนะครับ เรียกว่าเหลี่ยมต่างๆนะครับ ลงร่องกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้าต่างๆครับ ก็ย้ายมาติดตั้งที่กันชนตัวใหม่ให้เรียบร้อยครับ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเช่นเคยครับ ที่เราแต่งรถแล้วทุกอย่างนะครับ เทคโนโลยีเราจะต้องสามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับ โอเคครับเรดาร์ครับตรวจจับป้องกันการชนต่างๆครับก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับคันนี้พี่เยาเลือกนะครับบอกว่าไม่อยากให้ด้านหน้ามันดูเข้มไปนะครับก็เลยตัดด้วยชายกันชนที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ด้วยนั่นเองครับสำหรับชายกันชนสามารถเลือกทำสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำด้าน หรือเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ด้วยนั่นเองครับโอเคครับเราถัดกันขึ้นมาครับในส่วนของไฟด้านหน้าครับเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดครับเขามาพร้อมกับไฟหน้า Matrix LED แบบนี้ครับจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของกลางวันครับแล้วก็มี ในส่วนของระบบ Matrix LED ครับลูกแก้ว 2 ลูกนะครับในส่วนของลูกล่างนี้นะครับเวลา เราทำการนะครับขับรถนะครับเขาก็จะ ปรับมุมปรับองศาขึ้นลงได้นะครับเลี้ยวซ้ายขวาได้นะครับตามพวงมาลัยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟนะครับดวงเล็กๆแบบนี้นะครับที่จะช่วยส่องสว่างนะครับในขณะที่ความเร็วต่ำนั่นเองครับจะช่วยส่องในส่วนของมุมต่ำนะครับมุมที่อับสายตาทำให้เราเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ คันนี้ผมได้เสริมหล่อให้นะครับในส่วนของ ไฟหน้าของเรานะครับด้วยการติดตั้งชุดครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับในการติดอุปกรณ์นะครับชุดครอบไฟหน้าจะสังเกตว่าผมจะติดตั้งนะครับไม่มีการไปบังเส้นสายของ LED นั่นเองครับเพราะฉะนั้นความสว่างนะครับยังคงส่องแสงสว่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคครับฝากระโปรงครับดีไซน์ใหม่ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับจะดูมีเส้นสายมีความทัชนะครับมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงนะครับจะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ ในเรื่องของการต้านลมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับดีไซน์ด้านหน้าตัวรถนะครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak แต่ว่าคันนี้แปลงโฉมเป็น Raptor V6 2023 ปัจจุบันนั่นเองครับที่พี่เยาได้เลือกตกแต่งต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อและลงตัวเท่สุดๆไปเลยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านครับไปรับชมดีไซน์ด้านข้างตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่พี่เยาได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ด้านข้างครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขามีการดีไซน์ออกแบบด้านข้างใหม่นะครับจะสังเกตว่าด้านข้างเขาจะดูกว้างกว่าเดิมนะครับมีเส้นสันแบบนี้ครับฟอร์ดได้ออกแบบมานะครับให้ดูมีความทัชนะครับดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ที่สำคัญครับฟอร์ดได้มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลนั่นเองครับสิ่งที่ตามมานะครับนั่นคือ body ของเราจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ฐานล้อกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดลงมาครับในส่วนของคิ้วล้อครับคันนี้ก็ติดตั้งให้นะครับเป็นคิ้วล้อของทรง Raptor เลยนะครับผมซึ่งขนาดและไซส์ต่างๆนะครับก็จะใกล้เคียงกับตัว Raptor ของแท้เลยนั่นเองครับเราถัดกันลงมาครับที่ล้อแม็กนั่นเองครับในส่วนของคันนี้ครับพี่เยาเลือกนะครับเป็นล้อแม็กนะครับแวมไพร์นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับออฟเซ็ตจะอยู่ที่-18นะครับคันนี้รัดด้วยยาง Lenso นะครับ คันนี้เป็นยาง Lenso นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 12.5 ครับเป็นยางแบบ RT นั่นเองนะครับเป็น Rush Terrain นะครับก็ เป็นยางที่อยู่กึ่งกลางนะครับระหว่าง All Terrain หรือ Mud Terrain นั่นเองนะครับก็จะดอกยางจะสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับยางของ Lenso นี้นะครับก็มีการรับประกันให้ด้วยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น เบียดบวมแตกต่างๆนะครับ Lenso เราก็รับประกันนะครับเป็นยางไทยคุณภาพดีอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้นั่นเองครับเดี๋ยวผมให้กล้องแพนไปด้านในก่อนครับคันนี้นะครับพี่เยาเป็นห่วงในเรื่องของเวลาเรายกตัวรถขึ้นนะครับก็เลยเสริมนะครับในส่วนของปีกนกครับคันนี้ผมได้เปลี่ยนปีกนกให้นะครับเป็นปีกนกจากสำนัก Profender นั่นเองครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับเพื่อทำให้สมรรถนะในการขับขี่นะครับดีขึ้นด้วยนั่นเองครับพร้อมกับกันโคลงของ Profender ครับก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการจัดทรงให้ครับยกหน้า2หลัง2ด้วยนั่นเองครับโอเคเราถัดกันมาครับที่ช่องระบายลมแก้มข้างครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขาจะเป็นสี เทา Border Grey แบบนี้ครับแล้วก็ตัดด้วย Bi-Turbo แบบนี้นะครับเป็น texture แล้วก็ตัดด้วยขอบที่เป็นสี Border Grey แบบนี้ด้วยนั่นเองครับกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรครับและในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อเขายังมาพร้อมกับกล้องมอง 360 องศาครับแล้วก็ระบบ Blind Spot ที่อยู่ข้างมุมกระจกแบบนี้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อเราเปิดประตูรถครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak เขาจะมีไฟนะครับส่องด้านข้างบริเวณตัวรถแบบนี้ครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับในขณะที่ผู้ขับขี่จะขึ้นไปในห้องโดยสารนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาต่อครับ ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขามาพร้อมกับ Smart Keyless ครับ สามารถเปิดรถและล็อกรถได้อย่างง่ายดายครับ เพียงแค่เอามือสัมผัสไปบริเวณนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดรถได้แล้วนะครับ หรือเวลาเราล็อกตัวรถครับ เราก็สามารถ touch ไปที่บริเวณนี้ได้ด้วยนั่นเองครับ ถัดขึ้นมาครับฟิล์มเซรามิกรอบคันครับติดตั้งให้ครับคันนี้พี่เยาเลือกเป็น 3 บานหน้า 60 ครับแล้วก็ 3 บานหลัง 80 ครับกันสาดข้างติดตั้งให้ครับแล้วก็มาพร้อมกับราวหลังคาครับที่เป็นอีกหนึ่ง signature ของเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับเขาจะต้องมีราวหลังคาสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสายออฟโรดสายแคมปิ้งต่างๆนะครับก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของ roof นะครับหรือ rack หลังคาหรือว่าเต็นท์นะครับก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับมีความ แข็งแรงนะครับในขณะที่รถจอดนะครับ ราวหลังคาของเราสามารถรองรับน้ำหนัก 250 กิโลครับแล้วก็ในขณะที่รถวิ่งครับรับน้ำหนักได้ 80 กิโลกรัมนั่นเองครับ โอเคเราถัดกันมาต่อครับคันนี้เดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak เขาก็จะมีบันไดข้างมาให้ครับแต่ว่าคันนี้พี่ยาวบอกว่าอยากได้ด้านข้างให้ดูโหดให้ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเลือกเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นั่นเองครับคันนี้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ที่มีการดีไซน์ได้เข้ากับตัวรถในรุ่นของ Next Gen ครับมาพร้อมกับ texture ป้องกันการลื่นนะครับที่เป็นแบบคล้ายๆกระดาษทรายแบบนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราจะขึ้นไปในห้องโดยสารนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟนะครับที่จะช่วยส่องแสงสว่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับบริเวณนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับเรียกว่าระบบเต็มครบสมบูรณ์นั่นเองครับ เราถัดกันมาต่อที่ด้านท้ายเลยครับ ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับ ระบบโช้คอัพของเขานะครับจะเป็นระบบโช้คอัพแบบ monotube นั่นเองครับให้ความนุ่มและก็หนึบนั่นเองครับแล้วก็เขาทาง Next Gen Ford ครับเขามีการขยายฐานล้อออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ตามมานะครับนั่นคือสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในรุ่นของ Next Gen ของเรานะครับยังสามารถบรรทุกสิ่งของต่างๆนะครับได้มากกว่าปกติด้วยนะครับตำแหน่งของโช้คอัพเขาก็จะอยู่นอกแคสซีแบบนี้ครับแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขาจะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังด้วยนั่นเองครับคันนี้ได้ทำการยกข้างหลังให้ 2 นิ้วนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาต่อครับในส่วนของด้านบนกันหน่อยนะครับเดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak เขาจะมีเจ้า sport bar มาให้นะครับแต่ว่าพี่เยาบอกว่า ไหนๆเรามาสไตล์แบบว่าชุดเหล็ก Hamer แล้วนะครับก็เลยติดจัดให้นะครับสำหรับในส่วนของ roll bar เหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับเป็น roll bar เหล็ก Hamer ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปของ Hamer เขาเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ของเขานะครับจะสังเกตว่า เข้านะครับ match กับตัวรถในรุ่นของ Next Gen นะครับ เป็น roll bar แบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับบริเวณหัวเก๋งมาให้ด้วยไฟหรี่ไฟเบรกรวมถึงเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ไฟก็จะติดให้ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์แบบนี้นะครับ เรียกว่าได้ทั้งความหล่อนะครับ แล้วก็ได้ทั้ง ประโยชน์ต่างๆนะครับ จากเจ้า roll bar ของเจ้า Hamer รุ่นนี้ด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ ขอบกระบะครับ เดิมในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขาจะไม่มีเจ้าขอบกระบะอันนี้มาให้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเบิกศูนย์นะครับ เบิกแท้ใส่ให้เลยนะครับ เรียกว่าเก็บงานได้ดีมากๆนะครับ ปิดขอบกระบะนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน ในขณะที่เรายกสัมภาระขึ้นไปใส่ในท้ายกระบะนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะมาโดนกับเจ้าตัวถังรถนะครับ ช่อง service ก็ยังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยนั่นเองครับ บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับมีมาให้ครับเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราจะขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะนั่นเองครับ โอเค เราถัดกันมาที่ด้านท้ายกันต่อเลยครับ ในส่วนของเจ้า Next Gen Wildtrak ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบใหม่นะครับที่เป็นไฟท้ายแบบ LED Full Size แบบนี้เลยนะครับจะสังเกตว่าไฟท้ายของเขาจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED Full Size แบบนี้หล่อๆเท่ๆเลยนะครับผมโอเค เราถัดกันมาที่ฝาท้ายครับ อันดับแรกเลยครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ ฝาครอบกระบะท้ายครับ ในส่วนของฝาครอบกระบะท้ายนี้นะครับพี่เยานะครับเลือกเป็นอักษร FORD นะครับสีดำด้านแบบนี้ครับจะสังเกตว่าในการติดฝาครอบของผมนะครับจะไม่ไปบังตำแหน่งของกล้องมองถอยหลังนะครับกล้องมองถอยหลังของเรายังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับโลโก้ Ford ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมครับที่กลางฝาท้ายแบบนี้ครับ มือเปิดฝาท้ายครับที่ Ford ออกแบบใหม่ครับให้เป็นแบบพลาสติกครับจะช่วยในเรื่องของรถรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือต่างๆ ได้ดีนั่นเองครับดีไซน์ฝาท้ายแบบใหม่แบบนี้ในรุ่นของ Next Gen ครับโดยได้รับ DNA มาจากเจ้ารุ่นพี่อย่าง F150 ครับฝาท้ายของเราจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับมีการปั๊มคำว่า Ranger ไปที่ฝาท้ายครับเป็นการตอกย้ำนะครับถึงความแข็งแกร่งในรุ่นของ Next Gen Ford Wildtrak นั่นเองครับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับถูกย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งครับมาอยู่ที่ฝาท้ายแบบนี้ครับจะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กครับเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราเบรกนั่นเองครับ โอเค ฝาท้ายในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขาจะให้มาเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงแบบนี้ครับเห็นไหมครับน้ำหนักเบานะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบพี่เยานะครับสามารถใช้งานรถ Wildtrak ได้ทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝาท้ายนะครับก็ เบามากแบบนี้เลยนะครับผมผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถใช้งานได้ครับกระบะ liner แท้ครับจากโรงงานครับติดตั้งให้ครับในรุ่นของ Wildtrak กระบะ liner เขาจะเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ช่อง service นะครับที่อยู่บริเวณฝาท้ายแบบนี้นะครับอุปกรณ์การชั่งสายชั่งนะครับสามารถยึดติด C-clamp ต่างๆนะครับบริเวณฝาท้ายของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวให้กล้อง pan มาที่ปลั๊กหน่อยนะครับ โอเคในส่วนของปลั๊กนะครับผมปลั๊กเสียบไฟบ้านบริเวณนี้ครับ230 โวลต์ครับ3ขาแบบนี้ครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับสามารถเสียบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับเมื่อเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเรา ไปแคมปิ้งนั่นเองครับ โอเคครับอีกหนึ่งชุดแต่งครับที่พี่เยาได้เลือกครับบันไดข้างเหล็ก Hamer มาแล้ว roll bar เหล็ก Hamer มาแล้วต่อมาครับกันชนท้ายเหล็ก Hamer ครับรุ่นโนวาครับตรงรุ่นครับดีไซน์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้กล้อง pan มาที่บริเวณมุมเก็บมุมต่างๆครับ ทาง Hamer เขาได้ดีไซน์ออกแบบมาได้ลงตัวในรุ่นของ Next Gen มากจะสังเกตว่ามิติต่างๆนะครับลงตัวกับท้ายกระบะของเรานะครับเป็นเหล็กเกรดคุณภาพดีครับมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับรวมถึงไฟสปอตไลท์นะครับที่จะช่วยเพิ่มความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราถอยจอดด้วยนั่นเองครับ แบบนี้เลยครับห่วงโอเมก้าครับสีแดงครับติดตั้งให้ครับสามารถใช้ลากพ่วงต่างๆได้ครับ บริเวณแบบนี้เลยหรือว่าจะไปติดตั้งหูลากเรือนะครับห่วงลากเรือเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ Hamer เราทำออกแบบมารองรับอยู่แล้วสำหรับงานสายออฟโรดนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายกับชุดแต่งที่คุณพี่เยาเลือกตกแต่งโดยที่ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณสามีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปส่งมอบรถกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เยาเขาจะเซอร์ไพรส์แฟนเขาแล้วแฟนเขาจะชอบ รถคันนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนจะไปส่งมอบรถกันเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในกันนิดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปพบกับโปรโมชั่นกันต่ออีกสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ดีไซน์ภายในห้องโดยสารของเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ ในส่วนของห้องโดยสารของเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak เขาจะเป็นโทนสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ แล้วเขาจะเดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ มาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับคู่หน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการปั๊มคำว่าอักษร Wildtrak ครับไปที่พนักพิงแบบนี้นะครับ เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ เราถัดกันมาต่อครับที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับ คุณผู้หญิงแบบพี่เยาก็สามารถใช้งานรถคันนี้ได้นะครับ หรือว่าคุณสามีก็สามารถใช้งานรถคันนี้ได้อย่างสะดวกสบายในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนโหมดปกตินะครับ หรือว่าโหมดออฟโรดนะครับ เราก็ยังสามารถขับขี่ได้อย่างปกตินะครับ เพราะว่าในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้เขามาพร้อมกับปุ่ม Drive Mode ครับ ที่จะสามารถเลือกการขับขี่ได้เป็นไม่ว่าจะเป็น 2 High 4 High หรือ 4 Low นะครับเขามีโหมดมาให้เลือกทั้งหมด 6 โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับผมโหมดประหยัดครับผมสายในเมืองนะครับ โหมดลากพ่วงครับ โหมดถนนลื่นครับ โหมดโคลนล่อง แล้วก็โหมด sand หรือทรายนั่นเองครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่ออฟโรดครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ โดยที่การทำงานของโหมดออฟโรดนี้นะครับเขาจะมีกล้อง 360 องศารอบคันเลย จะช่วยเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราขับในทางวิบากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวช่วยต่างๆนะครับในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ครับระบบ Lane Keeping Lane Centering ต่างๆนะครับก็มีมาในรุ่นของ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ครับเรามาต่อกันที่หน้าปัดดิจิตอลนะครับขนาด 8 นิ้วครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับแสดงในส่วนของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับความร้อนของน้ำมันเครื่องครับตำแหน่งเกียร์หรือว่าจะเป็นระดับน้ำมันนะครับแล้วก็สถานะนะครับในการที่เราใช้งานตัวรถต่างๆนะครับก็สามารถดูได้ที่หน้าจอของเราหน้าปัดของเรานั่นเอง เราถัดกันมาอีกที่ 1 หน้าจอครับกับหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วครับในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ครับเขามาพร้อมกับมัลติมีเดียต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto ครับเชื่อมต่อแบบบลูทูธแบบไร้สายครับเท่านั้นยังไม่พอครับทาง Next Gen Ford ครับเขามีการเชื่อมต่อนะครับตัวรถของเรานะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองครับจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในการสั่งใช้งานนะครับสั่งปลดล็อกสั่งล็อกรถจากระยะไกลสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลครับหรือว่าจะเป็นการเช็คพิกัดของตัวรถนะครับเช็คพิกัดของศูนย์บริการที่อยู่ใกล้เคียงของเรานะครับหรือว่านัดหมายบริการเข้ารับบริการจากศูนย์บริการต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับโดยที่เราจะ Connect เชื่อมต่อกับหน้าจอ Sync 4A ของเรานั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับโอเคแท่นชาร์จ wireless ไร้สายครับ wireless charger มีมาให้ครับผมแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงครับมีมาให้ครับแล้วก็ในรูปของ Next Gen Wildtrak ผมชอบมากๆเลยช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะครับโอ้โหเขามาให้มีมาให้เยอะแยะมากมายครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมว่าน่าจะชอบนะครับในการเก็บเครื่องสำอางหรือว่าเก็บเอกสารเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับช่องวางแก้วน้ำก็มีมาให้ด้วยนะครับเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมจริงๆครับผม โอเคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับดีไซน์ภายในห้องโดยสารของเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak หรูหราเหมาะกับเป็นเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวท็อปเป็น Ranger ตัวท็อปจริงๆใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวไปพบกับผมด้านหน้าตัวรถกับโปรโมชั่นดีๆกันต่อเลยครับไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมเจ้า Next Gen Ford Ranger Wildtrak แปลงโฉม Raptor แล้วก็ชุดแต่ง Hamer รอบคันคันนี้แล้วนะครับต้องถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสำหรับคันนี้ครับผมจะเดินทางไปส่งให้กับพี่เยาในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อจะเซอร์ไพรส์นะครับสามีของพี่เยากันนะครับและเดี๋ยวเรามาตามกันดูครับว่าสามีของเขาจะชอบ รถคันนี้มากน้อยขนาดไหนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจเจ้า Next Gen Ford Ranger Next Gen Ford Raptor หรือ Next Gen Ford Everest ครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดของตัวรถครับรายละเอียดของชุดแต่งต่างๆครับรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ยังไม่เคยทดสอบสมรรถนะของเจ้า Next Gen Ford Ranger ครับสามารถเข้ามาทดสอบสมรรถนะของเจ้า Next Gen Ford Ranger Next Gen Ford Ranger Raptor Next Gen Ford Everest ได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับเรามีรถทดลองขับให้ทดลองขับทุกรุ่นเลยอีกทั้งทางโชว์รูมเรานะครับมีชุดแต่งหลากหลายมากมายนะครับเป็นไอเดียให้กับคุณลูกค้านะครับที่มารับชมที่โชว์รูมของเรานะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถ ถามข้อมูลส่วนตัวมาได้นะครับที่ ID Line ของผมเลยนะครับผมก็จะส่งหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับแล้วก็ปลอดภัย 100% นะครับครบจบ ในขั้นตอนเดียวครับเพียงแค่โอนเงินผ่านบัญชีบริษัทครับปลอดภัย 100% นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปด้วย Next Gen Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้พร้อมแปลงชุดหน้า Raptor แท้ ชุดแต่ง Hamer รอบคันล้อแม็กขอบ 20 จัดทรงเมกาหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ